คุณอาจเคยได้ยินว่าขมิ้นชันเป็นสมุนไพรมหัศจรรย์ดีเยี่ยมต่อข้อต่อหัวใจ และความจำ และบางทีคุณอาจบริโภคมันทุกวันด้วยความหวังว่าจะรู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าอาหารสามอย่างที่พบบ่อย ซึ่งคุณเคยคิดว่าดีต่อสุขภาพ อาจกำลังลบล้างประโยชน์ทั้งหมดของขมิ้นชันอยู่หลัก ไม่ใช่การกล่าวเกินจริงแต่นี่คือความจริงที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์ และกำลังส่งผลกระทบต่อผู้คนหลายพันคนที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพอย่างเงียบๆก่อนที่คุณจะดื่มนมขมิ้นชันถ้วยถัดไปหรือรับประทานแคปซูลขมิ้น คุณจำเป็นต้องรู้ว่ามีอะไรที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของมัน และอะไรที่ขัดขวางมัน เพราะความลับที่แท้จริงในการใช้พลังของขมิ้นชัน ไม่ใช่แค่การบริโภคมัน แต่คือการผสมผสานกับสิ่งที่เหมาะสมความแตกต่างนี้ สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พลังงานของคุณการเคลื่อนไหว และสุขภาพระยะยาวของคุณ เรามาค้นพบไปด้วยกัน เริ่มจากสามพันธมิตรที่ดีที่สุดของขมิ้นชันและจากนั้นสามศัตรูเงียบที่อาจซ่อนอยู่ในตู้เย็นของคุณในขณะนี้ หากคุณยังไม่ได้สมัครรับข้อมูลโปรดกดปุ่ม สมัครรับข้อมูล และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอของเรา แต่นี่คือสิ่งที่น่าหวังอย่างแท้จริงแม้คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับข้อผิดพลาดในการบริโภคขมิ้นชันความจริง ก็คือเมื่อคุณรู้ว่าอาหารใดควรหลีกเลี่ยง และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคืออาหารใดควรผสมผสานอย่างชาญฉลาดคุณสามารถปลดล็อกพลังการรักษาทั้งหมดของมันได้และเราไม่ได้พูดถึงวิธีการที่มีค่าใช้จ่ายสูงหรือซับซ้อนแต่เป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายธรรมชาติและมีประสิทธิภาพลึกซึ้งที่สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณในแต่ละวันได้ ในคู่มือปฏิบัตินี้เราจะเริ่มต้นด้วยการเปิดเผยอาหารสามอย่างที่พบบ่อยและหาง่าย ซึ่งเมื่อบริโภคร่วมกับขมิ้นชันจะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมันพันธมิตรธรรมชาติเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มประโยชน์ในการต้านการอักเสบและสารต้านอนุมูลอิสระของขมิ้นชันแต่ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์มินซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ของรากสีทองนี้ได้ดียิ่งขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณอาจมีส่วนผสมเหล่านี้อยู่ที่บ้านแล้ว จากนั้นเราจะมุ่งเน้นไปที่ด้านตรงข้ามส่วนผสมสามอย่างที่พบบ่อยมาก ซึ่งแม้จะดูไม่มีพิษภัยแต่จริงๆแล้วอาจลบล้างผลบวกของขมิ้นชันอย่างเงียบๆเมื่อผสมกับมันอาจก่อให้เกิดการอักเสบทำให้การย่อยอาหารยากขึ้นและแม้กระทั่งขัดขวางความก้าวหน้าของคุณสู่สุขภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นการรู้จักพวกมันและรู้วิธีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในกิจวัตรประจำวันของคุณจึงเป็นสิ่งสำคัญซึ่งสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในระยะยาว จำไว้ว่าการรู้สึกดีขึ้นเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นและมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้นไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการวิเศษเสมอไปบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดก็คือสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด ดังนั้นอยู่กับเราจนจบ และก่อนที่เราจะเริ่มต้นหากคุณยังไม่ได้ทำโปรดกดปุ่มสมัครรับข้อมูล และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคำแนะนำด้านสุขภาพของเราที่คิดมาอย่างดีเพื่อคุณ โดยเฉพาะนอกจากนี้หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝาก หนึ่ง ไว้ในความคิดเห็นหากไม่ชอบเขียน ศูนย์ และบอกเราตรงๆว่าเราจะปรับปรุงอย่างไรเพื่อคุณความคิดเห็นของคุณมีความสำคัญมาก หนึ่ง พริกไทยดำ ตัวเสริมการดูดซึม ผู้ที่ได้นำขมิ้นชันเข้าสู่กิจวัตรประจำวันของตนแล้ว อาจรู้สึกถึงผลดีของมัน ลดอาการปวดย่อยอาหารดีขึ้นมีความชัดเจนทางจิตใจมากขึ้น แต่มีรายละเอียดสำคัญที่มักถูกมองข้าม และมันง่ายจนแทบไม่น่าเชื่อนั่นคือส่วนผสมที่คุณอาจมีอยู่ในครัวของคุณแล้ว พริกไทยดำสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือเครื่องปรุงธรรมดานี้ ซึ่งเรามักโรยบนซุปหรือไข่ โดยไม่คิดมากซ่อนความลับที่สามารถเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพของขมิ้นชันได้อย่างสมบูรณ์ ภายในเมล็ดเล็กๆสีเข้มเหล่านั้น คือไพเพอรินสารประกอบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติพิเศษ และนี่คือข้อมูลที่น่าทึ่ง การศึกษาทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าไพเพอรินสามารถเพิ่มการดูดซึมของเคอร์คูมิน สารออกฤทธิ์หลักของขมิ้นชัน ได้ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่การอ่านผิดมันคือ สองพันเปอร์เซ็นต์ จริงๆ การค้นพบนี้ไม่ใช่โฆษณาหรือกระแสอินเทอร์เน็ต แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่มั่นคง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการวิจัยทางการแพทย์ที่จริงจัง ปัญหาของขมิ้นชันคือเคอร์คูมินมีความสามารถในการดูดซึมต่ำมากกล่าวง่ายๆ คือร่างกายมนุษย์ไม่สามารถดูดซึมได้ดีและดังนั้นประโยชน์หลายอย่างของมันจึงสูญเปล่า แต่เมื่อรวมกับไพเพอรีนอุปสรรคนั้นจะหายไปเคอร์คูมินจะกลายเป็นสารที่ร่างกายดูดซึมได้ดี ซึ่งหมายความว่าไม่เพียงแต่เข้าสู่ร่างกายแต่ยังคงอยู่ได้นานพอที่จะทำงานในเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะที่ต้องการ และสิ่งที่ดีที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรซับซ้อน เพียงแค่เพิ่มพริกไทยดำบดสดเล็กน้อย ลงในชาขมิ้นชัน สมูทตี้ตอนเช้าข้าวโอ๊ต หรือแม้แต่ไข่คนของคุณมันเป็นการกระทำเล็กๆ แต่ทรงพลังอย่างไรก็ตามโปรดแน่ใจว่าใช้เมล็ดสด เพราะไพเพอรีนที่ออกฤทธิ์จะเสื่อมสภาพเมื่อเวลาผ่านไปและหากคุณใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขมิ้นชันโปรดตรวจสอบฉลากให้ดี ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพที่สุดจะรวมไพเพอรีน หรือไบโอไพเพอรีน ซึ่งเป็นรูปแบบเข้มข้นของมันด้วยวิธีนี้ร่างกายของคุณจะได้รับทุกสิ่งที่รากมหัศจรรย์นี้มีให้ สอง น้ำผึ้งดิบ เพื่อนธรรมชาติสำหรับการอักเสบ น้ำผึ้งดิบไม่ใช่แค่สารให้ความหวานจากธรรมชาติเท่านั้นแต่เป็นของขวัญที่มีมานานนับพันปีที่สื่อสารภาษาร่วมกับขมิ้นชัน การฟื้นฟูความสมดุลและการเยียวยาตลอดประวัติศาสตร์ อารยธรรมต่างๆได้ไว้วางใจในทองคำเหลวนี้เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยปกป้องร่างกายและหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณจนถึงประเพณีการรักษาแบบอายุรเวทน้ำผึ้งถือเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตสุขภาพและอายุยืน แต่น้ำผึ้งทั้งหมดไม่ได้เหมือนกันนี่คือจุดที่หลายคนสับสนน้ำผึ้งที่ผ่านกระบวนการ ซึ่งพบได้ทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ดูใสเป็นของเหลว และสม่ำเสมอ ได้ถูกให้ความร้อนในอุณหภูมิสูง กระบวนการนี้แม้จะช่วยในการเก็บรักษา และปรับปรุงรูปลักษณ์แต่ก็ทำลายเอนไซม์ที่มีชีวิตสารต้านอนุมูลอิสระ และสารอาหารที่จำเป็นจำนวนมากกล่าวอีกในหนึ่งมันสูญเสียพลังในการเยียวยาไปมาก ในทางกลับกันน้ำผึ้งดิบแตกต่างอย่างสิ้นเชิงมีเนื้อสัมผัสที่หนืดอาจดูขุ่น และบางครั้งมีอนุภาคของเกสรดอกไม้เล็กๆ นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเผชิญกับแหล่งสุขภาพจากธรรมชาติ ด้วยการรักษาคุณสมบัติทั้งหมดไว้น้ำผึ้งดิบจึงกลายเป็นพันธมิตรที่สมบูรณ์แบบในการเพิ่มประสิทธิภาพของขมิ้นชัน เมื่อรวมกันจะเกิดการทำงานร่วมกันที่ยอดเยี่ยม แผ่นดินและน้ำหวานโอบกอดกันรสชาติที่เข้มข้นของขมิ้นชัน จะนุ่มนวลลงด้วยความหวานของน้ำผึ้งและในขณะเดียวกันร่างกายก็รับส่วนผสมนี้ได้อย่างเปิดกว้างมากขึ้น คุณสามารถเตรียมเครื่องดื่มที่มีพลังโดยการผสมขมิ้นชันหนึ่งช้อนชากับน้ำผึ้งดิบหนึ่งช้อนชาในน้ำอุ่น อย่าใช้น้ำเดือดเพราะความร้อนที่มากเกินไปอาจทำลายประโยชน์ของมัน อีกทางเลือกหนึ่งคือการเตรียม ช้อนทองคำที่มีชื่อเสียง พาสต้าขมิ้นชันและน้ำผึ้งที่คุณสามารถรับประทานโดยตรงด้วยช้อนทุกเช้า อย่างไรก็ตามหากคุณกำลังควบคุมระดับน้ำตาล ในเลือดควรบริโภคอย่างมีสติแต่ในปริมาณเล็กน้อยคู่นี้สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ในพลังงานภูมิคุ้มกัน และความเป็นอยู่โดยรวมของคุณการกระทำที่เรียบง่ายการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง หากคุณยังคงชมวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็น หนึ่ง ด้านล่างเพื่อแจ้งให้ฉันทราบว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน สาม ไขมันที่ดีต่อสุขภาพ กุญแจที่ถูกลืมในการกระตุ้นขมิ้นชัน หนึ่งในกุญแจที่ทรงพลังที่สุด และมักถูกลืม ในการทำให้ขมิ้นชันทำงาน ภายในร่างกายอย่างแท้จริงคือการรับประทานร่วมกับไขมันที่ดีต่อสุขภาพลองคิดแบบนี้ เช่นเดียวกับที่รถยนต์ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หากไม่มีเชื้อเพลิงเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ ในขมิ้นชันก็ไม่สามารถไปถึงที่ที่ควรไปได้หากไม่มีฐานที่เหมาะสม และฐานนั้นคือไขมันแต่ไม่ใช่ไขมันใดๆ ต้องเป็นไขมันที่เป็นประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการและย่อยง่ายสำหรับร่างกาย ตัวเลือกที่เหมาะสมได้แก่น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ และนมจากพืชที่มีไขมันธรรมชาติ เช่นนมอัลมอนด์ที่ไม่ผ่านการกรอง หรือนมมะพร้าวไขมันที่ดีต่อสุขภาพเหล่านี้ช่วยให้เคอร์คูมินผ่านอุปสรรคของระบบย่อยอาหารและเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งมันสามารถทำงานได้อย่างแท้จริง ต่อสู้กับการอักเสบปรับปรุงการย่อยอาหาร และสนับสนุนสุขภาพสมองและหัวใจและหลอดเลือด ในความเป็นจริงสูตรอาหารดั้งเดิมและสมัยใหม่จำนวนมากได้ใช้ประโยชน์จากการผสมผสานนี้ในสิ่งที่เรียกว่าสมูทตี้ทองคำหรือโกลเด้นลอเทเครื่องดื่มที่ให้ความอบอุ่นทำจากขมิ้นชันนมจากพืชที่มีไขมันพริกไทยยาดำและเครื่องเทศเช่นอบเชยหรือขิงโทนิกนี้ไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้นแต่ยังเป็นพิธีกรรมแห่งการเยียวยาที่แท้จริงเหมาะสำหรับเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานหรือจบวันด้วยความสงบ และความเป็นอยู่ที่ดี และสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณไม่จำเป็นต้องทำให้ยุ่งยากเพียงเติมขมิ้นชันเล็กน้อยน้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนชาหรือหยดนมมะพร้าวเล็กน้อยพร้อมกับพริกไทยดำเล็กน้อยและคุณก็จะได้เครื่องดื่มที่อัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติในการรักษาเป็นการกระทำเล็กๆที่สามารถนำมาซึ่งประโยชน์มากมาย อย่างไรก็ตามมีคำเตือนสำคัญที่คุณไม่ควรมองข้าม ไม่ใช่อาหารทุกชนิดที่ผสมกับขมิ้นชันจะเป็นประโยชน์อาหารบางชนิดแม้ว่าจะดูเหมือนดีต่อสุขภาพในตอนแรกอาจรบกวนประสิทธิภาพของมันและลดผลกระทบของมันดังนั้นในส่วนถัดไปฉันจะเปิดเผยว่าอาหารสามชนิดใดที่คุณควรหลีกเลี่ยงหากคุณต้องการให้ขมิ้นชันทำงานเพื่อคุณอย่างแท้จริง หนึ่ง นมแปรรูปศัตรูเงียบ แผ่นชีสละลายบนขนมปังปิ้งร้อนๆราดครีมเล็กน้อยในกาแฟตอนเช้า หรือแม้แต่โยเกิร์ตผลไม้ที่คุณโปรดปรานทานทานเป็นของว่างเหล่านี้ดูเผินๆแล้วเหมือนไม่เป็นอันตรายและยังให้ความอบอุ่นใจสำหรับหลายคนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันที่มอบความสุขขอและความคุ้นเคยแต่ตรงนี้แหละคือจุดที่มีเรื่องสำคัญซ่อนอยู่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณหากคุณกำลังทานขมิ้นหวังลดการอักเสบเพิ่มความจำหรือปกป้องข้อต่อนมแปรรูปเหล่านี้ อาจกำลังบ่อน ทำลายประโยชน์เหล่านั้นอย่างเงียบๆผลิตภัณฑ์นมเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่ที่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอัดแน่นไปด้วยสารกันบูดสารเพิ่มความคงตัวน้ำตาลเติม และสารให้ความหวานสังเคราะห์สารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ย่อยยากแต่ยังรบกวนการดูดซึมขมิ้นซึ่งเป็นสารสำคัญในขมิ้นอีกด้วย และยังไม่หมดแค่นั้นงานวิจัยล่าสุดพบว่าโปรตีนบางชนิดในนมชีส และโยเกิร์ตสามารถจับกับเคอร์คูมินในลำไส้ทำให้ดูดซึมได้ไม่เต็มที่หมายความว่าแม้คุณจะเติมขมิ้นในอาหารด้วยความตั้งใจดีมื้อเช้าที่มีชีสหรือกาแฟราดครีมอาจกำลังทำลายผลดีของมันไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว ข่าวดีคือมีทางเลือกที่อร่อยและดีต่อสุขภาพเปลี่ยนครีมในกาแฟเป็นนมอัลมอนด์ไร้น้ำตาลเลือกนมข้าวโอ๊ตซึ่งอุดมด้วยใยอาหารหรือจะเป็นนมมะพร้าวที่ให้ไขมันดีช่วยเพิ่มการดูดซึมขมิ้นตัวเลือกเหล่านี้ไม่เพียงแต่ย่อยง่ายขึ้นสำหรับระบบทางเดินอาหารแต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้สารสำคัญในขมิ้นทำงานได้ดีขึ้น ด้วยการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คุณสามารถเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้เป็นพิธีกรรม ที่บำรุงสุขภาพอย่างแท้จริงบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอาจเป็นจุดเปลี่ยนระหว่างการคงสภาพเดิมกับการก้าวสู่สุขภาพที่ลึกซึ้งกว่า สอง อาหารที่มีน้ำส้มสายชูกรดมากเกินไปสำหรับขมิ้น คุณรู้ไหมว่าน้ำส้มสายชูที่คุณเติม ในสลัดอาจทำร้ายมากกว่าช่วยในเรื่องการใช้ประโยชน์จากขมิ้นถึงแม้น้ำส้มสายชูจะได้รับการยอมรับในแวดวงสุขภาพโดยเฉพาะน้ำส้มสายชูแอปเปิลไซเดอร์แต่มีความหมอจริงที่น้อยคนนึกถึงซึ่งควรให้ความสนใจขมิ้นไวต่อสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดและเมื่อสองสิ่งนี้ผสมกันพลังของขมิ้นอาจหายไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว เคอร์คูมินซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ในขมิ้นไม่เสถียรในสภาพแวดล้อมที่มีความเป็นกรดสูงนั่นคือเมื่อนำขมิ้นผสมกับอาหารดองน้ำสลัดอุตสาหกรรมหรือแม้แต่น้ำส้มสายชูแอปเปิลไซเดอร์ที่หลายคนดื่มตอนท้องว่างประสิทธิภาพของมันจะลดลงแทนที่จะถูกดูดซึมและกระจายไปทั่วร่างกายเพื่อทำหน้าที่ต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระและปกป้องร่างกายจากทำลายเคอร์คูมินก่อนที่มันจะเข้าสู่กระแสเลือด และยังไม่หมดสำหรับบางคนการรวมกันนี้อาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินอาหารเช่นกรดไหลย้อนท้องอืด หรือรู้สึกหนักท้องเหมือนมีชิ้นส่วนที่ถูกต้องสำหรับการรักษาแต่ประกอบผิดวิธีผลลัพธ์คือไม่ได้รับประโยชน์และอาจรู้สึกแย่กว่าเดิม แต่ทางแก้ง่ายกว่าที่คิดคุณสามารถทำซอสสลัดเพื่อสุขภาพเองได้ โดยใช้ส่วนผสมที่ไม่ทำลายแต่ช่วยเสริมขมิ้นใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เป็นฐานซึ่งเป็นไขมันดีที่คุณคงรู้ว่าช่วยเพิ่มการดูดซึมขมิ้นเติมน้ำมะนาวสดซึ่งมีความเป็นกรดต่ำกว่าน้ำส้มสายชูและพริกไทยดำบดสดเล็กน้อยเพื่อเพิ่มการดูดซึมอีกขั้น ด้วยการปรับเปลี่ยนเล็กๆนี้ในครัวของคุณคุณไม่ได้แค่ดูแลระบบทางเดินอาหารแต่ยังเปิดโอกาส ให้ขมิ้นทำงานร่วมกับคุณไม่ใช่ขัดขวางเพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ง่ายที่สุดอย่างสิ่งที่ใส่ ในสลัดอาจเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดสำหรับสุขภาพของคุณ ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้และคิดว่าบทเรียนเหล่านี้เป็นประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ สอง ด้านล่างเพื่อบอกผมว่าคุณยังอยู่กับผมครับ สาม น้ำตาลเกินพอดีผู้ทำลายล้างเงียบ แม้อาจจะไม่ใช่หัวข้อหลักแต่ก็สมควรได้รับการกล่าวถึงเป็นพิเศษ เรากำลังพูดถึงน้ำตาลโดยเฉพาะน้ำตาลทรายขาวละเอียดส่วนผสมเงียบๆที่แทรกซึมอยู่ในเกือบทุกอย่างตั้งแต่ขนมคุกกี้ไปจนถึงซอสพาสต้าและแม้มันจะดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแม้แต่ทำให้รู้สึกอร่อยแต่ความจริงแล้วมันตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการเมื่อต้องการใช้ขมิ้นเพื่อดูแลสุขภาพ ขมิ้นขึ้นชื่อเรื่องฤทธิ์ต้านการอักเสบอย่างทรงพลังนั่นคือเหตุผลที่มันดูขัดแย้งเมื่อหลายคนพยายามได้รับประโยชน์จากขมิ้นในขณะที่ยังบริโภคน้ำตาลทรายขาวในปริมาณมากในอาหารของพวกเขาสิ่งที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงคือน้ำตาลส่งเสริมการอักเสบเรื้อรังในระดับเซลล์เหมือนกับการพยายามดับไฟด้วยการราดน้ำมันเบนซินคุณกำลังใส่สิ่งที่ไม่เพียงแต่ขัดขวางแต่ยังอาจทำลายผลการรักษาของขมิ้นโดยสิ้นเชิง และยังไม่หมดน้ำตาลส่วนเกินยังทำให้การดูดซึมสารอาหารสำคัญหลายชนิด เป็นไปได้ยากกล่าวคือไม่เพียงแต่คุณจะเสียโอกาสที่จะได้รับประโยชน์จากขมิ้นเท่านั้นแต่ยังจำกัดการใช้วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นด้วยเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้อาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอลงเพิ่มระดับอินซูลินและส่งผลเสียต่อพลังงานผิวพรรณและสุขภาพทางเดินอาหารของคุณ แต่ไม่ใช่ข่าวร้ายทั้งหมดยังมีทางเลือกธรรมชาติและอร่อยที่ช่วยให้คุณแทนน้ำตาลได้ โดยไม่สูญเสียความหวานที่คุณชื่นชอบเช่นอินทผลัมที่อุดมด้วยเส้นใยและแร่ธาตุสามารถเพิ่มความหวานให้กับสมูทตี้หรือของหวานได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนอบเชยไม่เพียงแต่ให้รสชาติอบอุ่นและผ่อนคลายยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยและอย่างที่เรากล่าวไปแล้วน้ำผึ้งดิบ ในปริมาณเล็กน้อยก็สามารถมอบความหวานพร้อมกับประโยชน์ในการรักษาไปพร้อมกันได้ การเลือกใช้ทางเลือกเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอดทน แต่คือการเลือกอย่างมีสติร่างกายของคุณจะรับรู้และสุขภาพระยะยาวของคุณจะขอบคุณคุณในแบบที่เกินกว่ารสชาติ ตอนนี้หลังจากที่เราเดินทางร่วมกันมาเพื่อเรียนรู้วิธีใช้ประโยชน์สูงสุดจากขมิ้นถึงเวลาที่จะได้สะท้อนใจคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้บางทีคุณอาจค้นพบว่าแค่การเติมพริกไทยดำสามารถเพิ่มพูนฤทธิ์ของขมิ้น หรือคุณอาจประหลาดใจที่รู้ว่าอาหารบางอย่างที่คุณทานอยู่ทุกวันอาจกำลังบล็อกประโยชน์ของขมิ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว เรายินดีมากถ้าคุณจะแชร์ในคอมเมนต์สิ่งที่คุณได้เรียนรู้และตั้งใจจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่วันนี้จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆสามารถนำมาซึ่งประโยชน์มหาศาลต่อสุขภาพของคุณ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่างและอย่าลืมกดถูกใจแชร์ให้กับคนที่คุณรักและสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป